นั่งมองรูปของเรา เก็บหนังสือที่เธอเคยอ่าน รายการที่เธอชอบดูก็เปิดเอาไว้ เสื้อผ้ายังแขวนไว้ เก็บในตู้และดูใหม่สวยดีเพลงที่เธอชอบฟัง อ้ายท่องจำได้ดี จากวันที่คบกัน จากวันที่อ้ายและเธอ เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจเชื่อในความรัก สัญญาผูกกันไว้ มีจนอย่างไรจะไม่ทิ้งกัน ร่วมกันสร้างฝันผ่านเดือนผ่านวันหลายปี สถานะของคนรู้ใจ เปลี่ยนไปไม่ยอมคงที่ ก็เพราะมีผู้ชายโชคดีคน เข้ามา ปลดช่องว่างตรงกลางสองเรา เปิดให้เขา นั้นแทรกเข้ามา ตำแหน่งใหม่ของเราเรียกว่าคนเคยรักกัน และวันนี้อ้ายก็กลายเป็น คนเคยรู้ใจ เปิดดูรูปของเรา ความเหงาเข้ามาแทนที่ เรื่องเก่าๆระหว่างสองเราก็ผ่านเข้ามา เก็บความทรงจำนี้ไว้ ถ้าเธอเหงาใจร้องไห้เหนื่อยล้า โปรดจงรู้ไว้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ที่เดิม เพลงนี้จากคนเคยรู้ใจ ฝากไปให้ถึงเธอด้วย อ้ายแค่อยากอวยพรให้เธอ กับเขา โชคดี ที่มาในวันสำคัญวันนี้ก็อยากให้เธอรักกันนานนาน ฝากดูแลเธอไว้คำขอจากใจคนเคยรักกัน สถานะวันนี้อ้ายเป็นได้แค่คนเคยรู้ใจ เพลงนี้จากคนเคยรู้ใจ ฝากไปให้ถึงเธอด้วย อ้ายแค่อยากอวยพรให้เธอ กับเขาโชคดี ที่มาในวันสำคัญวันนี้ก็อยากให้เธอรักกันนานนานฝากดูแลเธอไว้คำขอจากใจคนเคยรักกัน สถานะวันนี้ก็เป็นได้แค่ คนเคยรู้ใจ คนเคยรู้ ใจ
เมื่อเวลาได้ผ่านไปสถานะเฮาอาจจะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าความรู้สึกดีๆก็ยังคงมีให้คือเก่านี่คือความหมายของผลงานเพลงม่วนๆกะคงสิได้ฟังกันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับงานเพลงสถานะคนเคยรู้ใจ โปรเจกต์งานเพลงนี้ค่ะเป็นการสร้างสรรค์โดยค่าย T-enMusic นะคะ ซึ่ง ถ่ายทอดเสียงร้องม่วนๆแบบนี้โดยหนุ่มคูณภูบดินทร์ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเฮาได้โปรดิวเซอร์แถวหน้าของเมืองไทยมาสร้างสรรค์งานเพลงนี้ ซึ่งน่าจับตามองและก็น่าสนใจมากๆสำหรับงานเพลงนี้สถานะคนเคยรู้ใจโดยอาจารย์จอประภาสินคีตะวงวัฒน์ผู้ที่สั่งศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยในหลายๆคนนะคะบ่ว่าสิเป็นศิลปินเบนชลาทิศนะคะใหม่เจริญปุระน้ำชาชีรณัฐแล้วก็อีกหลายต่อหลายคนเลยบรรยายบ่เบิดเลยนะคะผลงานเพลงของอาจารย์จอบประภาสินล้วนแล้วแต่เป็นผลงานเพลงที่ได้รับความนิยมมากมายซึ่งมื้อนี้ที่ T-enMusic เองก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่อาจารย์จอบประภาสินได้มาสร้างสรรค์ผลงานเพลงแล้วก็รับคุณภูบดินทร์เขาเป็นศิษย์อีกคนหนึ่ง แล้วก็โชว์ฝีไม้ลายมือกันออกมาแล้วให้ให้ฟังกันแล้วสถานะคนเคยรู้ใจ แต่ว่าสำหรับก็ต้องให้ คนฟังคุณผู้ฟังเป็นคนตัดสินนะคะว่า สิให้ผลงานเพลงนี้ได้เดินทางไปต่ออีกแนวใดนะคะแต่สำหรับเก๋ไอลดาเอง บอกได้เลยว่า มักผลงานเพลงนี้หลายๆโดยส่วนตัวและก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเพราะว่าทีมงานที่ T-enMusic นะคะภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์งานเพลงนี้ออกมาสู่สายตาของพี่น้องนะคะเอาละนะคะหลังจากผลงานเพลงชายหนุ่มอบอุ่นพันไปเฮาสิมาฟังเพลงของหนึ่งสาวนะคะเป็นน้องสาวอีกคนหนึ่งในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะตอนนี้มีผลงานเพลงใหม่มาให้ฟังกันสำหรับผลงานเพลงที่ได้ ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนั่นก็คืองานเพลงของน้องมดอุบลมณีนะคะกับผลงานเพลงถูกตั๋วมาเป็นตัวเจ็บค่ะเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันแล้วจังไปเบิ่ง เอ็ม วี กันใน YouTube นะคะ
น้ำตามันไหลเพราะใจมันเจ็บ เก็บอาการบ่ได้ บอกฮักมากมาย สุดท้ายคือตั้งใจตัว หัวใจเต็มแล้วทุกห้อง ยังดึงน้องไปพันผัว แฟนอายเปิดตัว หัวใจน้องพัง เห็นน้องเป็นหยังมาสร้างเหตุใด อายคือตัวคักแท้ หยุดฮักหยุดแค่ ฮักแท้เป็นแค่คว
ามหลัง คำสั่งของคนที่บ้าน เส้นตายที่อ้ายต้องฟัง ผู้มาทีหลัง เป็นอีหยังที่อ้ายต้องทิ้ง อ้ายกลับไปหาตัวจริง ทิ้งแผลใจให้เย็บ คนที่เป็นตัวเจ็บ คือน้องต้องรับทุกสิ่ง เหงาบ่มีไผ กอด คิดฮอดบ่มีไผ อิง ความเจ็บคือเรื่องเดียวที่จริง นอกนั้น อ้ายตัว ความหักท่วมหัวเอาตัวบ่รอด จอดตรงที่หักพาย หอบเศร้าก้าวไป ทางใจที่มืดสลัว เลือกเขาเพราะเข้าใจได้ แต่บอกเข้าใจเป็นหยังคือตัว กว่าจะรู้สึกตัว หัวใจ ก็แหลกสลาย
เพิ่งจะโปรโมทและก็ปล่อยผลงาน เอ็ม วี ไปสำหรับผลงานเพลงถูกตั๋วมาเป็นตัวเจ็บ ขอกำลังใจหลายๆให้น้องมดอุบลวณีเฮานำนะคะ ผลงานเพลงนี้น่าติดตามค่ะสำหรับ เอ็ม วี ร้อนแรงนะคะบ่บอกดอกต่อไปเบิ่งกันเอาเองใน YouTube นะคะมื้อนี้คือสิเต็มอิ่มกันแล้วก็สองผลงานเพลงเอาที่ละดอยๆแบบนี้ละเนาะจังสิได้มาติดตามกันซุมื้อสำหรับมื้อนี้พี่เก๋ไอลดาเองขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นมีเพลงม่วนๆมาเปิดให้ฟังคือเก่านะคะรอติดตามกันในแฟนเพจแล้วก็ฝากแชร์นำนะจ๊ะใครแชร์รักตายเลยนะคะเดี๋ยวมื้อนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
หัวใจน้องพัง เห็นน้องเป็นหยังมาสร้างเหตุใด อ้ายคือตัวคักแท้ หยุดฮักหยุดแค่ ฮักแท้เป็นแค่ความหลัง คำสั่งของคนที่บ้าน เส้นตายที่อ้ายต้องฟัง คู่มาทีหลัง เป็นอีหยังที่อ้ายต้องทิ้ง